ครับผมสวัสดีครับวันนี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับได้พามาที่ บ้านสวนลุงหนวดปะอาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พอดีวันนี้เข้ามา กรอกเชื้อเห็ดนะครับ แล้วก็ทำทะเบียนที่จะพร้อมจะจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะฮะ นะครับก็พามาที่อุโมงค์ไม้ไผ่เช่นเคยนะครับ ความสวยงามความสีสีเขียวของอุโมงค์ไม้ไผ่สร้างไผ่ดำนะครับ เชลสินค้าต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็วาง จัดวางไว้ให้มาเยี่ยมชมได้นะครับ นะฮะ ยอมพวกนี้ใส่เชื้อเห็ดหมดแล้วนะครับ นะฮะ เห็นสีขาวๆไหมครับไกลๆนะฮะ เป็นเห็ดไคลนะครับ เห็ดไคลสวยๆนะ เห็ดไคลสวยๆที่บ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะครับ หลายท่านถามว่าเอ๊ะทำไมปล่อยไว้ให้บานจัง นี่เราจะทำเก็บไปทำเชื้อต่อนะครับ เห็ดไคลนี้เกิดจากการราดเชื้อนะครับของลุงหนวดท่านได้ราดไว้หลังจากที่ได้ขุดสระ น้ำสองลูกข้างหลังนะครับ เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ก็ได้ราดเชื้อไว้ที่ ต้นพยอมต้นนี้นะฮะริมรั้วนะครับ จะอธิบายทุกครั้งนะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆอาจจะยังไม่ รู้จักกับสถานที่นี้นะครับ เนื่องจากว่าอุบลช่วงอุบลนี้ ฝนไม่ตกมานานแล้วครับ แห้งแล้งมากนะฮะทีนี้ก็พอฝนเริ่มตกความชุ่มชื้นได้นะครับความชุ่มชื้นเหมาะสม นะครับเห็ดจากที่เขา รอความชื้นเพื่อจะเจริญเติบโตนะครับก็ เริ่มพากันเบ่งบานนะครับ นี่ฮะเห็ดไคล สวยๆนะครับ ดอกสวยงามมากครับวันนี้ขึ้นเยอะด้วยนะฮะ นี่คืออีก สี่ดอก นะ แต่เนื่องจากความแห้งแล้งครับดอกนี้ก็ฝ่อไปแล้วนะฮะ คือเป็นตุ่มขึ้นมาแล้ว ไม่ได้รับน้ำฝนเลยเขาก็เหี่ยวนะครับ ความชื้นไม่พอ กลุ่มนี้สามสี่ดอกนะครับ ตัวนี้เห็ด ขี้กระเดือนหรือเห็ดละโงกดินนะครับ นี่ฮะไข่ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง นะ ความสุขนะครับสำหรับคนรักเห็ดนะฮะมาเยี่ยมชม เห็ดได้ที่บ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะครับ วันนี้คาดว่าจะยังได้ ได้ชมอยู่นะครับ นี่ฮะ แต่คลิปคลิปนี้น่าจะนำเผยแพร่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่สิบสองสิงหา สองห้าหกสามนะครับ วันแม่พอดีนะครับ ตรงนี้ก็อีกสองดอกนะครับ สวยๆครับ ก็มีต้นพยอมอยู่สองต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะฮะ เนื่องจากเห็ดไคลเนี่ยเขาเป็นเห็ดไมคอไรซ่านะครับเป็นเห็ดที่อาศัยรากพืช อ่ารากต้นไม้สิไม่ใช่ฮะรากต้นไม้ต้นไม้ตระกูลยางนาแต่ที่เห็นเกิดได้ดีมากๆก็คืออยู่กับต้นพยอมนะครับ หลายท่านที่เคยสอบถามมาว่า เชื้อเห็ดไคลเนี่ยใส่กับต้นอะไรดีนะครับ ก็น่าจะเป็นต้นพยอมนะครับจะได้ผลดีนะครับ แต่ที่สวนของบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนั้นที่ต้นยางก็เห็น เกิดอยู่นะฮะแต่ยังไม่หนาตาเท่าที่นี่นะครับที่นี่ก็คือต้นเขาได้อายุละฮะ รากเขาน่าจะแผ่ขยายไปกว้างแล้วก็เชื้อเห็ดได้ฝังตัวอยู่ นานนะครับ ขยายตัวเพิ่มขึ้น เนี่ยฮะพอความชื้นเหมาะสมเนี่ยเขาจะเกิดเต็มพื้นที่เลยนะครับแถวนี้ นี่ก็ พยอมตัวนี้ก็สร้างเริ่มสร้างผลงานแล้วครับ นี่ฮะ ขึ้นเป็นสายเลยครับ เข้าแถวกันนะครับ นี่เนื่องจากว่าน้องดนเดินมาก่อนแล้วนะอาจจะมีการถอน มือบอลนะ นี่ครับสภาพทั่วไปนะครับของ ท้ายสวนนะครับบ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะครับ นี่ก็เป็นจอมปลวกนะครับ อ่าครับผมสำหรับทีนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้โอกาสต่อไปจะนำเสนออีกครั้งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ